ดิฉันขอเรียกนโยบายนี้ว่านโยบายสิ้นคิดค่ะ ที่ผ่านมาประเทศไทยเราเคยเป็นประเทศมหาอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอดีตได้นะคะ เพราะเรามีสังคมที่เข้มแข็ง เนื่องจากอยู่ในกรอบของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท โดยมีการเข้ามาเผยแพร่ในดินแดนนี้ตั้งแต่พุทธศักราช ท่านอยากจะไม่มีแผ่นดินอยู่กันแล้วใช่ไหมคะ มันก็คือบ่อนค่ะท่านประธาน นโยบายสิ้นคิดค่ะ คิดได้ยังไงคะ ท่านไม่มีปัญญาทำมาหากินกันแล้วใช่ไหมคะ เอาใครก็ได้เข้ามาบริหารประเทศ เงินในระบบเศรษฐกิจไม่พอก็กู้มาแจกมาจ่ายให้ใช้กัน พอจัดเก็บรายได้ไม่พอ ก็เอาสิ่งผิดกฎหมายมาเป็นรายได้ ท่านไม่เอายาเสพติดมาทำให้ถูกกฎหมายให้หมดเลยล่ะคะ จะได้เก็บภาษีจากผู้ค้า มีรายได้พอกับการบริหารประเทศ อันนี้ดิฉันประชดนะคะ อย่าทำ ถ้าทำนี้สิ้นคิดมากๆเลยค่ะ แค่นี้ก็สิ้นคิดพอแล้วค่ะ น่าสงสารประเทศไทยจริงๆนะคะ ที่มีนักการเมืองแบบนี้ ก็แสดงว่านักการเมืองได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ ส่วนประชาชนได้อะไรคะ สังคมไทยยังไม่เหมาะกับคาสิโนในตอนนี้ เพราะความยุติธรรมอ่อนแอ ระบบราชการอ่อนแอ นักการเมืองหาผลประโยชน์ค่ะท่าน และให้ร่วมกันสั่งสอนนักการเมืองให้เข้าใจว่า เราจะไม่ให้ท่านมาทำปู้ยี่ปู้ยำกับประเทศไทยนี้เพียงเพื่อผลประโยชน์ของพวกท่าน นักการเมืองคนไหนสนับสนุนคาสิโนสมัยหน้าไม่ต้องไปเลือกค่ะท่าน อย่าเอาเขามาให้รกสภา Entertainment Complex คาสิโน มันก็คือบ่อนค่ะท่านประธาน ดิฉันขอเรียกนโยบายนี้ว่านโยบายสิ้นคิดค่ะ ที่ผ่านมาประเทศไทยเราเคยเป็นประเทศมหาอำนาจในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในอดีตได้นะคะ เพราะเรามีสังคมที่เข้มแข็ง เนื่องจากอยู่ในกรอบของพระพุทธศาสนานิกายเถรวาท โดยมีการเข้ามาเผยแพร่ในดินแดนนี้ตั้งแต่พุทธศักราช สองร้อยสามสิบหก โดยพระโสณเถระและพระอุตตรเถระ และพระมหากษัตริย์ของเราก็ทรงทศพิธราชธรรม และมีราชจัญญานุวัตรสี่